ศรีริต้าเผยโมเมนต์น่ารัก น้องกวินยืนเองได้แล้ว ส่งเสียงหัวเราะชอบใจไม่หยุด เผลอแป๊บเดียวก็อายุ เก้า เดือนแล้วสำหรับน้องกวิน ลูกชายวัยกำลังน่ารักน่าชังของนางเอกสาวศรีริต้าเจนเซ่น กับสามีไฮโซหนุ่มกรณ์ณรงค์เดชที่มักจะมีมุมน่าฟัดน่ารักมาฝากให้แฟนๆ ได้กดหัวใจผ่านทางอินสตาแกรมอยู่เสมอโดยล่าสุดศรีริต้าก็ได้เผยอีกโมเมนต์ที่ทำให้คนเป็นพ่อแม่ได้ใจฟู เมื่อน้องกวินเริ่มหัดยืนได้ด้วยตัวเอง พร้อมกับเสียงหัวเราะชอบใจอย่างไร้เดียงสาสุดๆ โดยศรีริต้าระบุแคปชั่นไว้ว่า ผมยืนเองได้ครับ สบายมาก ฟังจากเสียงหัวเราะสิครับ กวิน เก้า เดือน งานนี้นอกจากจะได้ยอดไลค์จากความน่าเอ็นดูของน้องกวินอย่างถล่มทลายไปแล้ว ทุกคนยังต้องขอปรบมือกับความเก่งอย่างรัวๆ เพราะตลอดทั้งคลิปนอกจากจะทำให้ลุ้นตามแล้ว ยังแอบอมยิ้มไปกับความสดใสที่หนุ่มน้อยแจกมาให้อีกด้วยจ้า
โอ้โห นานมากเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ